ครับสวัสดี FC ครับคลิปนี้เรามาดูวิธีการไล่ลมกระบอกดันโซ่ราวลิ้นกันนะครับทุกท่านโดยปกตินะการไล่ลมกระบอกดันโซ่ราวลิ้นมันก็มีหลายวิธีหลายเทคนิคหลายอาจารย์นะจะทำไม่เหมือนกันบางอาจารย์ก็ล้มรถลงกรอกน้ำมันเข้าน็อตตัวนี้นะคลายน็อตเบอร์10ตรงนี้ออกแล้วก็กรอกน้ำมันเข้าไปนะ แต่มันก็จะมีบางคนไล่ลมไม่เป็นก็คือ เอาน้ำมันกรอกข้างบนเดี๋ยวมาคลายน็อตตัวนี้ออก นะมันก็เลยไล่ลมไม่ได้สักทีนะครับทุกท่านนะดังนั้นวิธีการไล่ลมเขาจะทำการไล่ดังต่อไปนี้นะครับก็อันดับแรกเลยนะหากระลวยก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 ลวยมาก่อนเลยนะ กลวยมาทำไมเพราะว่าเราจะเทน้ำมัน นะครับลงไปตรงนี้เราจะเทน้ำมันลงไปตรงนี้นะ เทลงไปสัก 2-3 รอบนั่นแหละนะเทลงไปแล้วเราก็จะทำการแยกไล่ลมนะนะครับเดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์หาน้ำมันเครื่องสักนิดนึงนะครับสักแป๊บหนึ่งนะครับทุกท่านนะก็ ขออภัยด้วยนะที่ปล่อยให้ คลิปมันเดินต่อไปโดยที่ ไม่ได้ ทำอะไรเลยนะขออภัยด้วยจริงๆนะครับ อ้าว ทำไงดีอะ นี้ได้ไหมไหลตามมือนะ ไหลตามนิ้วมือลงไปนะครับ มันไม่ไหลสิ <laughs> โอ้ยกลวยกับยุไก่มือเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเอาแบบนี้ละ เอาแบบนี้ละเอาวิชามั่นกันแล้วกันนะครับ ตามนี้นะครับก็เทน้ำมันลงไปนะครับเทลงไปด้วย เทลงไปนะครับ เทลงไปให้เต็มก่อนเลยอันดับแรก น่าจะเต็มแล้วล่ะครับพี่น้อง FC เมื่อน้ำมันเต็มตรงนี้แล้วก็ให้เราทำการแยกอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยแยกลงไปเนี่ยเอาจนกว่ามันจะตึงนะครับทุกท่านเนี่ย นะครับ กดด้วยกดตรงนี้ลงด้วยกดลงด้วย กดเพื่อให้มันยกตัวขึ้นมานะครับแล้วก็กดหน่อยเนี่ยตึงเลยทีนี้นี่ก็คือเทคนิคการไล่ลมถ้าเราแยกอย่างเดียวมันไม่ได้แยกอย่างเดียวมันจะไม่ตึงนะเราต้องกดตัวนี้ลงกดตัวนี้ลงนะ กดตัวนี้ลง กดลงมาเยอะๆเลย พอเรากดลงมาแล้วไอ้แกนตรงเนี้ยมันจะยกขึ้น พอยกขึ้นน้ำมันจะลงไปอยู่ข้างล่างพอน้ำมันลงไปอยู่ข้างล่างทีนี้ มันก็จะตึงแล้ว นี่เอาตึงแค่ไหนก็จัดไปนะครับใครชอบตึงแค่ไหนก็ตามนั้นเลยนะครับเพื่อนๆพี่น้อง FC นะนี่ก็คือเทคนิคในขั้นตอนของการไล่ลมนะครับไม่ว่าจะเป็นเวฟ100นะครับ110i นะครับ ปลาวานนะครับปลาวานบางรุ่นก็เป็นโซ่ราวลิ้นแบบนี้นะทุกท่านนะก็จะประมาณนี้นะครับท่านนะนี่ก็คือเทคนิคของการไล่ลมนะครับที่ ทำคลิปมานำเสนอมาฝากเพื่อนๆพี่น้อง FC นะ พอเราทำการไล่ลมเสร็จพอเราทำการไล่ลมเสร็จนะในช่วงที่เราคุยกันเนี่ยเราก็ต้องรอก่อนนะไม่ใช่ว่าแค่นี้เสร็จนะ รอสักพักหนึ่งแล้วมาทำการ แยกดูอีกรอบหนึ่งนะ รอสักครู่หนึ่งแล้วมาทำการแยกดูอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าแยกแล้วมันยังตึงอยู่ก็แสดงว่าใช้ได้แต่ถ้าทิ้งไว้สักครู่หนึ่งแล้วเรามาทำการแยกเนี่ยมันจม นะถ้าทิ้งไว้สักครู่หนึ่งเรามาแยกแล้วมันจมก็ให้เปลี่ยนกระบอกตัวนี้ นะเปลี่ยนออกไปเลยนะครับสำหรับกระบอก ดันโซ่ราวลิ้นนะก็เปลี่ยนออกไปเลยนะครับถ้าแยกแล้วมันยังจมนะครับทุกท่านนะอันนี้ก็เป็นสูตรเป็นเทคนิคที่นำมาฝากเพื่อนๆพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมแบบง่ายๆแบบด่วนๆแบบจวดๆนะครับทุกท่าน นะครับเมื่อเราทำการไล่ลมเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อย ทีนี้ก็จะเข้ามาสู่ในขั้นตอนของ การประกอบนะครับทุกท่านนะ การประกอบไม่ยากนะครับ ประกอบไม่ยากนะ เดี๋ยวขอ ทำการเช็ค น็อตพวกนี้ก่อนนะ หกเหลี่ยมเราไปไหนหมดเนาะเมื่อกี้เราก็ ทำการใช้งานอยู่นะขันก่อน เช็คแล้ว นะครับเช็คก่อน นะครับก่อนที่เราจะทำการประกอบทุกครั้งนะครับเราก็ต้องทำการ เช็คน็อตให้เรียบร้อยนะครับกันพลาด ถ้าพลาดมาละงานเข้าเอาตัวนี้เราเช็คแล้วนะ แต่เราหาลูกบล็อกไม่เห็นเราจะเช็คอีกรอบหนึ่ง อยู่ไหนเอ่ย เมื่อกี้ก็ขันอยู่นะ นะครับตัวนี้ก็ทำการเช็คอีกรอบหนึ่ง เช็คเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็จะเข้ามาสู่ขั้นตอนของการประกอบนะครับเราก็จะเอา ไอ้ตัวนี้นะ กับชุดวันเวย์สวมเข้ากันไว้ก่อน นะสวมเข้ากันไว้ก่อนหมุนซ้ายหมุนขวาเดี๋ยวมันก็เข้านะ อ้าวลืมลูกปืนลูกปืนนะครับ ใส่ลูกปืนเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับประกอบตามนี้นะครับ ทีนี้นี่ริม นะ เอาหล่นดีนัก ไหนล่ะน้ำมันเครื่องเราเมื่อกี้จะลงน้ำมันเครื่องไว้สักหน่อย นะครับต่อไปก็ เข้าสู่ ในขั้นตอนของการประกอบ
เมื่อพูดถึงเทคนิคของการประกอบนะครับแต่ละอาจารย์ช่างก็จะประกอบไม่เหมือนกันนะของเราเราจะเอาชุดลูกปืนวันเวสวมเข้ากับล้อแม่เหล็กจานไฟแล้วค่อยเอามาสวมเข้ากับแคร้งนะในลักษณะแบบนี้แล้วก็หมุนให้ตรงกันกับร่องริมแล้วก็ดันเข้าไปนะครับทุกท่านก็จะใช้เทคนิคนี้ก็อย่าลืมใส่บูชตัวสุดท้ายที่เฟืองสตาร์ทด้วยนะครับทุกท่านนะถ้าหากคิดว่าคลิปนี้นะครับ ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกท่านนะก็เอาละนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเอาแนวทางในการไล่ลมกระบอกดันโซ่ราวลิ้นของตระกูล Honda เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับเพราะว่าหลายๆคนยังไล่ลมกระบอกดันโซ่ไม่เป็นครับสวัสดี FC ครับ